สวัสดีค่ะหมอจริงนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการตอบคำถามเกี่ยวกับการเรียนหมอเป็นตอนที่2นะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูตอนแรกก็สามารถย้อนกลับไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะคำถามแรกนะคะถามว่าพี่หมอจริงรู้ตัวว่าตัวเองอยากเป็นหมอตั้งแต่เมื่อไหร่คะการจะเข้าคณะแพทย์ควรมีการเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อไหร่คะโอเคถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิป 20 things about me นะคะหมออาจจะมีพูดคร่าวๆหรือไม่แน่ใจว่าพูดละเอียดหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะพูดละเอียดไปในคลิปนั้นนะคะก็คือตอนที่หมอเริ่มอยากจะเป็นหมอเพราะว่าหมอเห็นคุณพ่อนะคะตรวจคนไข้แล้วก็คนไข้พอเดินออกมาจากห้องตรวจเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาหน้าตาแจ่มใสขึ้นแบบดูดีขึ้นแม้ว่าโรคของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่หายไปแต่ว่าการได้พูดคุยกับคุณพ่อของหมอทำให้เขาสบายใจมากขึ้นนะคะช่วงนั้นหมออยู่ตอนประถมนะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นแรกที่ทำให้อยากเป็นหมอนะคะแล้วก็พอชั้นมัธยมนะคะตอนม.2 ได้อ่านหนังสือเรื่องเล่าของหมอเบิร์ตเปิดบ้านศรีธัญญานะคะซึ่งเป็นคุณหมอที่เป็นจิตแพทย์ที่อยู่โรงพยาบาลศรีธัญญาได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตการทำงานของเธอให้ฟังนะคะแล้วหมอก็รู้สึกว่าโอ้อยากเป็นจิตแพทย์ตอนนั้นเลยค่ะ แล้วก็น้องถามว่าการจะเข้าคณะแพทย์ควรจะมีการเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะหมอจะตอบว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวเร็วนะคะก็เริ่มต้นเร็วก็จะดีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่รู้ตัวหรือว่ารู้ตัวช้าเนี่ยก็ยังไม่สายนะคะแต่ว่าต้องเตรียมตัวให้ดีเท่านั้นเองค่ะคำถามต่อไปนะคะถามว่าสวัสดีจ้าอยากรู้ว่าหมอกลัวผีไหมและการเกิดตายของคนไข้เราควรวางจิตใจอย่างไรนะคะคือตอนเด็กๆนะคะหมอเป็นคนที่กลัวผีมากนะคะเพราะว่าคุณยายชอบเล่าเรื่องผีให้ฟังนะคะแต่ว่าทีนี้พอโตมานะคะก็พอเรียนหมอเราก็ยังไม่เคยเจอผีเลยนะคะก็รู้สึกว่าตอนนี้ไม่ได้กลัวเท่าไหร่นะคะแต่ว่าหมอจะกลัวผีมากตอนที่ดูหนังผีนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูหนังผีเท่าไหร่แล้วนะคะส่วนเรื่องการเกิดการเจ็บการตายนะคะจะมีการรับมืออย่างไรสำหรับหมอนะคะการเกิดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่ามีอีกชีวิตหนึ่งที่เกิดมาบนโลกใบนี้นะคะแต่ว่าเวลาที่เราเจ็บและตายนั้นเนี่ยมันเป็นหนึ่งในสัจธรรมของมนุษย์นะคะเหมือนที่พระพุทธเจ้าได้ค้นพบไว้ว่าไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้เรื่องการเกิดแก่เจ็บตายนะคะตอนแรกๆที่หมอเจอคนไข้ที่เสียชีวิตต่อหน้านะคะก็มีอารมณ์เศร้าแล้วก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นก็มีการปฏิบัติธรรมมากขึ้นแล้วก็มีการได้เรียนรู้วัฏจักรชีวิตมากขึ้นแล้วก็ปล่อยวางได้มากขึ้นก็สามารถจัดการมันได้ค่ะข้อต่อไปนะคะถามว่าอายุ 24 อยากเรียนหมอจะช้าไปหรือเปล่าครับแน่ถ้าเกิดว่าหมอให้แฟนเพจคนอื่นนะคะมาลองตอบคำถามให้นะคะทุกคนก็คงจะตอบเป็นเสียงเดียวกันเพราะว่าหมอเป็นคนที่เชื่อเรื่องว่าไม่มีใคร แก่เกินจะทำอะไรอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นได้จากคนที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกเลยนะคะ ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มช้าหรือว่าอาจจะรู้ตัวช้า แล้วก็พอมาหยิบจับอะไรที่ตัวเองถนัดภายหลังเนี่ยก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นผู้พันแซนเดอร์ซึ่งเป็นเจ้าของไก่ KFC นะคะเขาเริ่มมาทำอาหารตอนอายุ 40 เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น 9 ปีถึงจะค้นพบสูตรไก่ทอดที่กลายเป็นไก่ทอด KFC ที่โด่งดังทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเขาก็เริ่มตอนอายุไม่ได้เด็กเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกคนนึงที่หมอยังจะยกตัวอย่างถึงนะคะ ก็คือคุณเมย์มัสนะคะ ซึ่งเป็นคุณแม่ของอีลอน มัสก์นั่นเองนะคะ หลายคนคงรู้ว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทเทสลาแล้วก็ SpaceX นะคะ ซึ่งประสบความสำเร็จมาก คุณแม่ของอีลอน มัสก์นะคะ ตอนนี้เขาทำอาชีพอะไรรู้ไหมคะทุกคน เขาเป็นนางแบบค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยเริ่มเดินแบบนะคะทำสัญญากับบริษัทที่เป็นเอเจนซี่เรื่องเกี่ยวกับนางแบบเนี่ยตอนอายุ 69 ค่ะทุกคน คือเริ่มเป็นนางแบบตอนที่อายุมากแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาอายุ70 กว่าแล้วก็ยังสามารถเดินแบบแล้วก็ถ่ายแบบให้กับนิตยสารแล้วก็แบรนด์ต่างๆเลยนะคะ อีกคนนึงก็คือวีราแวงนะคะที่หมออยากจะพูดถึงคนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยู่วงการแฟชั่นก็คงจะรู้จักเธอดีนะคะ เธอเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังนะคะที่ผันตัวมาเป็นดีไซเนอร์ตอนอายุ 40 ค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยออกแบบชุดเจ้าสาวนะคะ แล้วก็แต่ละชุดเนี่ยแพงมาก แล้วก็เซเลบดารานักแสดงก็มาใช้บริการให้เธอเนี่ยออกแบบชุดแต่งงานของเขาให้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าบุคคลเหล่านี้นะคะ แล้วก็มีอีกหลายเป็น10เป็นร้อยเลยนะคะ ที่หมอไม่สามารถพูดหมดได้ในวันนี้นะคะ เป็นคนที่เริ่มช้าแต่ว่าก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะคะ ย้อนกลับมาตอบคำถามน้องที่ถามว่าอายุ 24 อยากเรียนหมอจะช้าไปไหมนะคะ ไม่ช้าไปค่ะ ตอนที่หมอเรียนนะคะ ก็มีรุ่นพี่คนนึงนะคะ ที่เขาจบคณะทันตแพทย์มาแล้วนะคะ แล้วก็มาเรียนที่คณะแพทย์จุฬาต่อนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะหมอคิดว่าโอกาสเปิดกว้างมากขึ้น เพราะว่าบางมหาวิทยาลัยนะคะ เริ่มที่จะรับคนที่เรียนปริญญาตรีจบแล้ว 4 ปีนะคะ แล้วก็มาเรียนต่อคณะแพทย์ได้ค่ะ ก็ลองศึกษาหาดูนะคะคำถามต่อไป สวัสดีค่ะหมอจริง หนูอยากถามว่าการเรียนแพทย์มันหนักอยู่แล้ว แต่ถ้าในช่วงที่เราเรียนเจอ crisis หรือปัญหาที่หนักเข้ามาอาจจะเบิร์นเอาท์หรือมีอะไรมากระทบจิตใจ เราจะมีวิธีเรียนให้ได้เต็มที่เหมือนเดิม และผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้โดยกระทบการเรียนน้อยที่สุดอย่างไรคะ ขอบคุณค่ะโอเค ก่อนอื่นนะคะ หมอต้องบอกว่าเราต้องเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์เราก่อนนะคะ ว่าชีวิตมันก็มีขึ้นมีลงนะคะ ในช่วงชีวิตของเราเนี่ยมันจะไม่มีชีวิตของใครที่โรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะคะ เราจะต้องเจอเรื่องต่างๆ เช่น อาจจะเพื่อนไม่ชอบหรือว่าอกหักนะคะ หรือว่ามีปัญหากับพ่อแม่ หรือว่าโดนเจ้านายด่า หรือว่าโดนคุณครูด่าหลายอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเจอปัญหาอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าการที่เราจะจัดการอย่างไรนั้น จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าเราจะผ่านมันไปได้อย่างไร แล้วก็เราจะเข้มแข็งจากเหตุการณ์นั้นได้อย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ พอเรารู้เกี่ยวกับธรรมชาติของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่า มันไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ crisis เหล่านั้นผ่านเข้ามานะคะ ยกตัวอย่างสมมติว่าเราอันดันอกหักตอนที่เป็นนักศึกษาแพทย์นะคะ ซึ่งก็หลายคนอาจจะเคยประสบนะคะ หมออยากจะแนะนำให้เรานะคะ อยู่กับอารมณ์นั้นนะคะ อย่าปิดกั้นอารมณ์นะคะ เพราะว่าการปิดกั้นอารมณ์จะทำให้อารมณ์นั้นมันระเบิดออกมาภายหลังได้ แล้วก็กลายไปเป็นพลังงานอย่างอื่น โดยที่เราอาจจะไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ก็คือให้อยู่กับอารมณ์นั้น แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองได้เศร้าเสียใจ แล้วก็พยายามทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ อาจจะเช่นไปทานอาหารกับเพื่อนไปออกกำลังไปยังอ่านหนังสืออยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเข้าใจว่าช่วงที่เราอกหักเราอาจจะไม่ได้มีความใส่ใจหรือว่าไม่ได้มีสมาธิเท่ากับตอนที่เรายังอารมณ์โอเคอยู่นะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยให้เราผ่านพ้นเวลานี้ไปได้ค่ะคำถามต่อไปนะคะ ในขณะที่หมอจริงเรียนมีแรงผลักดันในด้านนี้ยังไงหรอคะและรู้สึกท้อในการเรียนที่ใช้ระยะเวลานานไหมคะ ท้อมากทุกคน ท้อแล้วก็มีการท้อหลายครั้งไม่ได้ท้อแค่ครั้งเดียวด้วยนะคะ เพราะว่าการเรียนหมอมันนานมากนะคะ มันใช้เวลา 6 ปี มันไม่เหมือนคณะอื่นที่อาจจะใช้เวลาแค่ 4 ปีนะคะ แล้วก็พอเราขึ้นปี 5 ปุ๊บเพื่อนที่เรียน 4 ปีก็จะจบกันแล้ว ก็ได้ทำงานแล้ว แล้วก็บางคนก็ไปเที่ยวหรือว่าแบบถอยรถนะคะ หรือว่าแบบเอาเงินให้คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่สามารถทำได้ เพราะว่าเราต้องเรียนจบให้ครบ 6 ปีก่อนนะคะ ซึ่งหมอผ่านมันไปได้ยังไงนะคะ หมอจะมีคติประจำใจที่เชื่อว่า this too shall pass นะคะ ก็คือแล้วมันจะผ่านไปนะคะ แล้วหมอเนี่ยเชื่อว่าทุกอย่างมันมีระยะเวลาของมัน เช่น การเรียนหมอก็มีระยะเวลา 6 ปีนะคะ มันจะอยู่แค่ช่วงนี้แหละ ถ้าเกิดว่าเราแบบพยายามผ่านมันไปให้ได้นะคะ เราก็จะไปเจอจุดหมายที่เราอยากจะได้ นั่นก็คือได้เป็นหมอแล้วก็ได้ทำงานที่เรารักค่ะ โอเค หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะตอบคำถามน้องๆที่ถามเข้ามาเรื่องการเรียนหมอหลาย ๆคำถามนะคะ แล้วก็ยังมีคลิปวิดีโอถัดๆไปที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนหมออีกนะคะ ในคลิปหน้าหมอจะมาพูดเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเรียนหมอค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม anyone can be anything วัยรุ่นทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ หากได้รับแรงบันดาลใจและคำแนะนำที่เหมาะสม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เรียนหมอเราก็รู้ว่าแบบ พอเรียนหมอเราก็ยังไม่เคยเจอ เรียนรู้วัฏจักร